เคยสงสัยกันไหมครับ พุทธพาณิชย์มาจากไหน การหาเงินจากศาสนาพุทธอะไรคือผิดอะไรคือถูก ในปัจจุบันพุทธพาณิชย์หาเงินง่ายขนาดนั้นเลยหรือ แล้วถามว่าคนที่บวชแต่เด็ก จะมีความ in love แบบในซีรีส์ได้จริงไหม เดี๋ยวเรามาหาคำตอบในรายการพุทธแบบกว้างๆด้วยกันครับ ต้องบอกก่อนว่าหลวงพี่ไม่ได้ดูซีรีส์นี้ แล้วก็ไม่ได้คิดจะดูซีรีส์เรื่องไหนทั้งนั้น ดังนั้นสิ่งที่พูดใน episode นี้ คือการหยิบยกประเด็นต่างๆ ที่ปรากฏในโซเชียลมีเดีย มาให้คำตอบจากประสบการณ์ของหลวงพี่เอง และก็จากการตีความความรู้หลายๆแหล่งประกอบกัน เริ่มต้นต้องถามก่อนว่า พระอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไร เพราะถ้าเรานึกถึงคนอื่นๆ อาชีพอื่นๆ มันนึกง่ายมากเลยใช่ไหมครับ อย่างอาชีพพ่อค้าแม่ค้าก็จะนำวัตถุดิบ เช่น อาหาร ข้าว ของใช้จากหลายที่ ตื่นเช้ามาเปิดร้านค้า ได้เงิน แล้วก็เอาเงินมาใช้ซื้อใช้กินจบ แต่พระไม่ใช่อย่างนั้น พระห้ามขายของ ห้ามใช้ความสามารถในการทำมาหากิน พูดง่ายๆ พระห้ามรวยจากการทำงานนั่นเอง ซึ่งโดยปกติคนเราจะมีชีวิตอยู่บนโลก ก็ต้องกินอาหาร มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่ง ดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่พระจะไม่คิดเรื่องทำมาหากิน หาอาหารหาที่อยู่มาให้ตนเองมีชีวิตอยู่บนโลกต่อไปได้ ซึ่งการหากินในแบบพระก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่พระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรงออกบวชสละราชสมบัติของเจ้าชายที่มีอยู่มาใช้ชีวิตแบบพระ พระองค์ทรงปฏิวัติการทำมาหากินของนักบวชในยุคนั้น เพราะแต่เดิมนักบวชในสมัยนั้นเนี่ยใช้การบูชายัญ ใช้พิธีกรรมต่างๆทางศาสนาในการหาเลี้ยงชีพในแบบนักบวช ถึงขั้นมีคัมภีร์พระเวทที่เป็นคัมภีร์คำสอนของศาสนาพราหมณ์เขียนเกี่ยวกับการทำพิธีกรรมโดยเฉพาะเลยหนึ่งคัมภีร์เต็มๆ แล้วก็บังคับให้ทุกคนที่อยากจะเป็นคนนำประกอบพิธีกรรมต่างๆต้องเรียนตามคัมภีร์นี้ อารมณ์เหมือนราชการสมัยนี้แหละครับ ที่ต้องสอบเข้าถึงจะได้ทำหน้าที่ราชการ แล้วก็มีรายได้เข้ามาตามลำดับขั้นที่สอบได้ อาชีพนักบวชก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงปฏิวัติก็อะไรอะไรทำนองนี้แหละครับ ที่น่าสนใจคือพระพุทธเจ้าทรง setting การทำมาหาเลี้ยงชีพ ในแบบพระเอาไว้อย่างดีอยู่สองข้อหลักๆด้วยกัน หนึ่ง พระองค์ทรงวางโมเดลการบิณฑบาตไว้สำหรับการเลี้ยงชีพของพระ ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพ ต้องขอยกตัวอย่างเรื่องที่เป็นขวัญใจของชาวพุทธเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดของพระองค์เอง ไปเยี่ยมพระเจ้าสุทโธทนะผู้เป็นพ่อของตน ตอนนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตัดสินใจ เลือกบิณฑบาตแทนการกลับเข้าไปพระราชวังเพื่อไปเสวยภัตตาหารหรูๆเหมือนตอนก่อนบวช เป็นเหตุให้พระเจ้าสุโธทนะพอทราบข่าวต้องรีบออกมาจากวังมาท้วงติงเลยว่า ท่าน ท่านกำลังทำให้ราชวงศ์เสื่อมเสียอยู่ ที่กษัตริย์พูดแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ก็ทรงเป็นที่คุ้นเคยของชาวบ้านชาวเมืองในเมืองของตนเอง ขนาดในช่วงที่เสด็จเยี่ยมชาวบ้านก่อนบวช พระองค์ก็ทรงมีขบวนแห่ มีราชบริวารล้อมรอบ แต่การที่พอบวชแล้วกลับมาเดินเท้าเปล่าถือบาตรเที่ยวขออาหารชาวบ้านกิน ไม่มีกษัตริย์ที่ไหนทำกัน ถ้ากษัตริย์เมืองไหนทำแบบนี้ กษัตริย์เมืองอื่นก็คงจะแซวว่า อุ๊ย ลูกชาย ขอข้าวชาวบ้านกินอย่างกับขอทาน ตอนนั้นเองพระพุทธเจ้าก็ทรงตอบกลับพระเจ้าสุโธทนะไปว่าเราตัดขาดจากราชวงศ์ไปแล้ว สิ่งที่ทำอยู่เนี้ย การบิณฑบาตแบบนี้เป็นสิ่งที่พุทธวงศ์เขาทำกัน พุทธวงศ์ในที่นี้เป็นสิ่งที่ใหม่มากในยุคนั้น เช่นเดียวกับการเที่ยวขออาหารของนักบวชที่เป็นอดีตเจ้าชาย การที่พระพุทธเจ้าทรงตัดสินใจทำแบบนั้น แสดงให้เห็นถึงการที่พระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับการเที่ยวขออาหารมากกว่าการเอาอกเอาใจพระราชาหรือพวกชนชั้นปกครองที่นักบวชในสมัยนั้นชอบทำกัน ถ้าเทียบแล้วศาสนาพราหมณ์มีคัมภีร์พิธีกรรมในการหากิน ศาสนาพุทธก็มีคัมภีร์บิณฑบาตในการเลี้ยงชีพที่พระพุทธเจ้าทรงวางโมเดลไว้ อย่างพระวินัยในศีลของพระภิกษุก็มีระเบียบให้สำรวม ขนาดบิณฑบาตไม่ให้พูดเสียงดัง ไม่ให้หัวเราะ ขนาดบิณฑบาตเมื่อรับอาหารจากการบิณฑบาตมาแล้ว ก็มีพระวินัยสำหรับการพิจารณาอาหารที่ได้รับมาอีก แถมตอนกินก็มีพระวินัยว่าห้ามกินเสียงดัง ห้ามพูดคุยกันระหว่างกินอีก รวมๆแล้วหลวงพี่นับดูมีทั้งหมด ห้าสิบหก ข้อด้วยกัน ที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องบิณฑบาตโดยเฉพาะ แถมในนิทานหรือเรื่องเล่าที่อยู่ในคัมภีร์ทางพุทธก็มักจะเล่าถึงการบิณฑบาตของพระพุทธเจ้าหรือพระสาวกที่บางครั้งไปโปรดชาวบ้านบ้าง ไปโปรดยักษ์บ้างเป็นต้น เห็นไหมครับว่าพระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับการบิณฑบาตขนาดไหน แม้ในปัจจุบันการบิณฑบาตก็ยังเป็นการทำมาหาเลี้ยงชีพของพระอยู่ และเป็นการเลี้ยงชีพที่ถูกต้องตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ด้วย พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่าการบิณฑบาตเนี่ยคือการเลี้ยงชีพที่ถูกต้องของนักบวช หรือเรียกว่าสัมมาอาชีวะ ในทางกลับกัน การบูชายัญ การทำนายโชคชะตา การทำวัตถุมงคล พระพุทธเจ้าก็เคยตรัสไว้ว่าเป็นมิจฉาอาชีวะ หรือการเลี้ยงชีพที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง ข้อสอง พระพุทธเจ้าทรงวางโมเดลการเทศสอนสำหรับการสร้างศรัทธาไว้ ถ้าใครที่เป็นชาวพุทธระดับหนึ่ง ฟังแล้วก็เฉยๆ ไม่ได้ว้าวอะไรมากใช่ไหมครับ แต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าทำและสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ใช่การเทศสอนเฉยๆ แต่เป็นการสร้างค่านิยมครับ ลองนึกดูว่าถ้าเราเกิดในประเทศอเมริกา ประเทศรัสเซีย แล้ววันหนึ่งเราได้มีโอกาสมาไทย มาเจอพระขึ้นเทศตอนงานศพ คิดว่าเขาจะมองพระด้วยความรู้สึกแบบไหนครับ อาจจะมองว่าเป็นนักพูดคนหนึ่งที่ใส่ชุดส้มโกนหัวขึ้นบรรยายให้ความรู้อย่างที่นักพูดคนอื่นเขาทำกัน แต่สำหรับชาวพุทธการเทศสอนไม่ใช่เพียงเท่านั้น ทุกการเทศสอนคือการเปลี่ยนชีวิต คือการเข้าสู่เส้นทางธรรม คือหนทางในการหลุดพ้นจากความทุกข์ คือการทำให้เห็นผิดเป็นถูกตามสิ่งที่ควรจะเป็น คือการยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น เป็นค่านิยมประมาณว่ามาฟังธรรมกันนะ ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรือง หรือมาฟังธรรมกันเถอะ จะได้เป็นคนดีขึ้น เห็นไหมครับ นี่คือค่านิยมที่ถูกแฝงมาผ่านการเทศสอน นั่นเพราะว่าในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงมีชีวิตอยู่ พระองค์เทศทีเดียวคนบรรลุธรรมเป็นหมื่น เทศทีเดียวสามารถเปลี่ยนยักษ์เปลี่ยนพญานาค เปลี่ยนพระราชาให้เป็นคนดี ให้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาได้ ซึ่งในคัมภีร์ทางพุทธถ้านับเฉพาะเรื่องเล่าแทบจะครึ่งหนึ่งหรือแทบจะทั้งหมดด้วยซ้ำครับ ที่เกี่ยวกับปาฏิหาริย์หลังจากได้ฟังธรรม สิ่งนี้กลายเป็นค่านิยมของคนที่มาบวชในพระพุทธศาสนา ว่าเวลาที่จะมาเทศสอนใครถึงจะไม่ถึงขั้นทำให้คนบรรลุธรรมได้ในทันทีแบบพระพุทธเจ้า อย่างน้อยก็ต้องช่วยให้เขาเข้าใจธรรมะเป็นชาวพุทธที่ดี และถ้าเขาได้เป็นชาวพุทธ เขาก็อยากจะอุปถัมภ์อุปถากพระพุทธศาสนาตามกำลังของตนสืบต่อไป อายุของพระพุทธศาสนาก็อยู่ได้ยืนยาว คนก็มีกำลังใจอยากจะมาบวชเรื่อยๆ ดังนั้นจากที่เล่ามาทั้งหมดนี้ การทำมาหาเลี้ยงชีพของพระจะมีอยู่สองข้อ คือ การบิณฑบาตกับการเทศสอนเป็นหลัก พระจะมีอาหารกินก็ต้องบิณฑบาต พระจะมีคนมาศรัทธาก็ต้องเทศสอน นี่เป็นโมเดลที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้อย่างดี ทีนี้พอเราเข้าใจว่าพระเนี่ยมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไร และก่อนที่จะเล่าว่าพุทธพาณิชย์ระดับพันล้านเกิดขึ้นได้ยังไง เพื่อให้จะไม่ต้องตกใจกับเรื่องนี้มากเกินไป หลวงพี่อยากจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟัง เป็นช่วงที่หลวงพี่ได้มีโอกาสไปติวบาลีประโยคสูง ที่วัดสามพระยา ช่วงนั้นหลังจากติวเสร็จ หลวงพี่ก็ตั้งใจจะไปร้านหนังสือที่อยู่ติดกับธรรมศาสตร์ เลยว่าจะลองนั่งแท็กซี่ไปดู ตอนนั้นก็ยังไม่บวชอายุประมาณ สิบเก้า ปี แล้วก็ยังไม่เคยนั่งแท็กซี่เลย เป็นครั้งแรกในชีวิต ซึ่งก่อนหน้านี้มีพระพี่พระเพื่อนในวัดนี่แหละ ก็เตือนๆแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าแท็กซี่อ่ะชอบหลอกกินเงินพระ เพราะเห็นว่าพระใจดี ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงไหม แรกๆเราฟังก็ไม่เชื่อ แต่ก็คิดว่าอาจจะมีอยู่ก็ได้ ครั้งแรกคงจะไม่เจอหรอกมั้ง โอ้โห ปรากฏว่าเจอตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ พอขึ้นรถเราก็บอกสถานที่ที่เราจะไป ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น แต่พอจังหวะที่จะต้องตัดผ่านทะลุเข้าธรรมศาสตร์ไป แท็กซี่เขาก็จะพาเลี้ยวอ้อม หลวงพี่ก็เลยบอกว่าให้ตรงไปเลย เขาก็บอกว่าทะลุไม่ได้ มันต้องเลี้ยว มันต้องเลี้ยวจริงๆ แล้วเขาก็ตัดสินใจเลี้ยวไปทันที หลวงพี่ก็งง แม้ว่าขับไปจะทะลุไม่ได้ก็ตาม แต่ถ้าลงจอดระหว่างทาง เดินแป๊บเดียวก็ถึงร้านหนังสือแล้ว แล้วอีกอย่างเนี่ยเราเป็นคนนั่งด้วย ทำไมเราถึงไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจเส้นทางที่จะไป ก็เลยขอลงทันทีเลย เดี๋ยวทางที่เหลือเดี๋ยวเดินทะลุธรรมศาสตร์เองก็ได้ เพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยเสียเหนือได้ แต่เสียเงินไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมาถ้าจำเป็นต้องขึ้นแท็กซี่จริงๆ ระหว่างนั่งก็จะเปิด จี พี เอส ดูทางทุกครั้ง หลวงพี่ก็มักจะได้ยินเหตุการณ์ประมาณเนี้ยในหมู่พระเพื่อนพระพี่ว่าโดนแท็กซี่โกงบ้าง บางรูปไปซื้อต้นไม้ก็คิดราคาเกินเป็นเท่าตัวบ้าง เรื่องนี้อยากจะสะท้อนให้เห็นว่าเมืองพุทธไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับพระเสมอไป เพราะมุมมองของพระต่อเงินกับมุมมองของโยมต่อเงินของพระมันขัดกันอยู่ จริงอยู่ที่มุมมองของพระต่อเงิน มันไม่เหมือนในสมัยพุทธกาลที่เวลาเดินทางหรือเวลาต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็จะมีโยมอุปถากคอยดูแลให้เลย สมมุติว่าหลวงพี่ต้องการจะไปเชียงใหม่ ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลสามารถเดินไป แล้วก็ขอติดรถม้าขึ้นเกวียนไปได้เลย แต่สมัยนี้การอำนวยความสะดวกจะมาในรูปแบบการใช้เงิน อย่างเวลาที่ต้องมาติวบาลีในตัวเมือง โยมพ่อโยมแม่หลวงพี่ตามมาอุปถักไม่ได้ก็ถวายเป็นปัจจัยมาแทน เพราะบริบทที่เปลี่ยนไปประมาณนี้ การถือเงินของพระในสมัยนี้จึงเป็นเรื่องที่พอจะอนุโลมได้ แต่แปลกตรงที่มุมมองของโยมที่มีต่อเงินของพระนี่แหละ ทำไมถึงคิดว่าพระทุกคนมีเงิน ทำไมถึงคิดว่าพระรวย ลองคิดดูสิ ถ้าพระรวยพระมีเงินจริง คิดว่ากลุ่มคนแบบไหนจะมองพระเป็นเป้าหมายในการหากิน ใช่แล้วครับ เป็นกลุ่มคนที่ต้องการหากินกับศาสนานั่นเอง เพราะถ้ามุมมองของพระคือการมีเงินให้พอใช้อำนวยสะดวกยามจำเป็น แต่มุมมองของโยมที่มีต่อเงินของพระ คือการเอามาหากินเที่ยวสำราญความสุขแล้วแล้วก็ สมมุติเขาถวายมาพันหนึ่ง พระใช้เติมเงินโทรศัพท์เดือนละสองร้อย ที่เหลืออีกแปดร้อยก็อาจจะตกเป็นเงินของโยมที่ดูแลวัดอีกที ก็คิดได้ อีกอย่างถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต้องใช้กินต้องอยู่ มีมากกว่าพระอยู่แล้ว บางคนมีลูกต้องเลี้ยง ก็ต้องหาเงินเลี้ยงลูก มีบ้านมีรถที่ต้องดูแล ซึ่งถ้าเทียบกับความเป็นอยู่ในแบบของพระ ที่สามารถใช้จีวรตัวเดียวก็ได้ อาหารก็บิณฑบาตพอฉันเป็นมื้อๆ ก็ไม่เป็นปัญหา ดังนั้นเมื่อความจำเป็นที่ใช้เงินมีมากกว่าก็เลยต้องการเงินมากกว่า นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดพุทธพาณิชย์ขึ้นมา โดยคนกลุ่มนี้มีความรู้ในการบริหารเงินจัดการเงินหาเงิน ซึ่งเป็นทักษะที่พระที่ตั้งใจมาบวชศึกษาธรรมะ ไม่มี แล้วก็ไม่ได้สนใจกัน การสร้างวัตถุมงคล การเก็บค่าเข้าชม แล้วก็การบอกบุญในสิ่งที่ไม่จำเป็น จึงเป็นทางมาแห่งเงินของคนกลุ่มนี้ ที่ได้ยินมาบางคนถึงขั้นไปแอบเก็บเศษผม ของหลวงปู่ท่านหนึ่ง เพื่อที่จะเอามาผลิตเป็นพระเครื่อง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปล่อยขาย หรือบางคนตั้งราคาร่วมบุญสูงๆไว้ เพื่อที่จะได้เอาส่วนเกินมาเป็นของตนเอง หรือบางคนเข้าหาวัดเอาอกเอาใจพระเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองก็มี ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมมูลค่าของธุรกิจในเครือวัด ถึงเคยแตะหลักพันล้าน อยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงครับ ปัญหานี้จะหมดไป ก็ต่อเมื่อวัดมีการปรับระบบครั้งใหญ่ ให้มีความโปร่งใส มีการทำงานที่เป็นระบบ มีระบบบริจาคที่จับต้องได้ มีการนำเงินที่เหลือมาใช้ในการกุศลอย่างเป็นระบบ นี่เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองกันใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริง วิธีแก้ปัญหาที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะพระที่บวชมาส่วนใหญ่ล้วนแต่บวชตอนมีอายุทั้งนั้น มาบวชก็แทบจะไม่มีอารมณ์จะทำงาน จะให้มาบริหารวัดยิ่งยากเข้าไปใหญ่ และต่อให้เราบวชตอนช่วงวัยทำงาน มีความรู้มีประสบการณ์มีแรงจะทำ แต่สุดท้ายก็ต้องมาติดที่ความคิดเห็นของพระผู้ใหญ่อยู่ดี เพราะสังคมของพระของวัดจะนับตามภันเตอาวุโส ใครบวชก่อนคนนั้นถือว่าแก่พรรษากว่า แม้เราจะมีอายุมากกว่า มีประสบการณ์การทำงานสามารถบริหารจัดการวัดได้ ก็หมดโอกาสที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานของวัดไปในทางที่ดีได้ ซึ่งพระผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ที่เขาบวชมานานๆ ก็มีแต่ที่บวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรกันทั้งนั้นแหละครับ ฉะนั้นความรู้หรือประสบการณ์การบริหารจัดการ การรู้เท่าทันคนทั่วไปเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ท่านไม่ได้ถนัดจะทำ บางท่านจึงเลือกที่จะเชื่อคนสนิท เชื่อกรรมการวัดหรือมัคคทายกวัดแทน เพราะมันง่ายดีไม่ต้องคิดอะไรให้ซับซ้อน เพราะเราบวชมาก็เพื่อหาความสงบ ซึ่งต่อให้เป็นหลวงพี่เองเนี่ย ถ้าบวชไปจนถึงเป็นพระผู้ใหญ่ก็คงจะเลือกทำแบบนี้เหมือนกัน ด้วยเหตุผลง่ายๆคือ บวชแล้วก็อยากอยู่อย่างสงบสงบ ดังนั้นปัญหาเรื่องพุทธพาณิชย์ โดยส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากตัวพระที่บวช แต่เกิดจากโยมโยมที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเข้ามายุ่งเกี่ยวกับวัดกับพระเกินความจำเป็น ดังนั้นหลวงพี่ก็อยากจะส่งเสียงเล็กๆ ให้เกิดการอบรม พัฒนาความรู้เรื่องการจัดการวัดที่ไม่จำเป็นต้องมีโยมมายุ่ง หรือออกกฎระเบียบข้อบังคับบางอย่าง เพื่อปิดช่องว่างไม่ให้มีการเอาเงินที่โยมบริจาคด้วยศรัทธาไปใช้ในสิ่งที่ไม่จำเป็น ดีกว่าปล่อยให้คนกลุ่มนี้ยังลอยนวลอยู่ เพราะคนที่จะอยู่กับพระพุทธศาสนาเป็นคนสุดท้าย ก็คือพระ ญาติโยมเนี่ยพอเห็นว่าวัดหมดประโยชน์แล้ว เขาก็หาที่ทำกินใหม่ของเขาได้ แต่พระที่ตั้งใจมาบวชล่ะ จะให้ท่านอยู่ยังไง ให้ท่านรู้สึกยังไง และมาถึงประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดที่สุด คือเรื่องที่พระบวชแต่เด็กจะมา in love คลั่งรักแบบในซีรีส์ มันเป็นไปได้ไหม ถ้าจากที่ที่หลวงพี่บวชมา หลวงพี่อยากจะบอกว่าเป็นไปได้น้อยมาก ที่พระที่บวชมาแต่เด็กจะมีความคลั่งรัก หรือจะไปตกหลุมรักใครสักคน แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก เพราะคนที่บวชมาแต่เด็ก ต่อให้เป็น ต่อให้เป็นพระไปแล้วก็ตาม ก็ยังมีความเป็นเด็กมัธยมอยู่ คือจะมีความคุ้นเคยกับเพื่อนมากกว่าการเข้าไปคุยกับเพศตรงข้าม สมมุติว่าถ้าในห้องมีสาวสวยอยู่ข้างซ้าย พระเพื่อนที่บวชอยู่ด้วยกันอยู่ข้างขวา พระที่บวชแต่เด็กก็จะเลือกไปพูดคุยทักทายกับเพื่อนมากกว่า ถามว่าสนใจสาวสวยไหม ก็อาจจะสนใจหรือไม่สนใจก็ได้ ถ้าไม่จำเป็นต้องคุย ก็จะไม่คิดจะคุย สมมุติว่าคุณมีลูกชายอยู่สองคน ลูกคนนึงส่งเข้าโรงเรียนมัธยมตามปกติ อีกคนให้เรียนที่บ้านสอนเอง ไม่ให้เจอใครเลย แน่นอนว่าพอทั้งสองคนโตมา ลูกคนที่เข้าโรงเรียนตามปกติ ก็อาจจะมีแฟน มีสังคมในแบบของตนเอง โดยที่ไม่จำเป็นที่เราต้องห่วง เพราะว่าเขาสามารถปรับตัวได้สบายๆ ส่วนลูกอีกคนด้วยความที่เราสอนหนังสือเอง อยู่ที่บ้านตลอด ห้าหก ปี ก็จะเป็นลูกที่เราคุ้นเคย แล้วก็รักมากกว่าลูกอีกคน เพราะเราเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอด แต่ในขณะเดียวกันลูกคนเนี้ย ถ้าต้องเข้ามหาลัยจริงๆ คิดว่าเขาจะกล้าไปเดินทักทาย หรือเป็นฝ่ายเริ่มทำความรู้จักกับคนอื่นก่อนไหม ยิ่งถ้าพูดถึงการไปมีแฟนตอนช่วงมหาลัยแทบจะเป็นไปได้ยากมาก ขนาดผู้ชายทั่วๆไปไม่กล้าเข้าไปจีบผู้หญิงก่อนก็เยอะ ก็เหมือนกันครับ คนบวชแต่เด็กจะมีสังคมในหัวคือ พระอาจารย์ พระพี่เลี้ยง พระพี่ พระน้อง พระเพื่อน ครอบครัว กลับกันคนทั่วไปจะมี แฟน เพื่อน รุ่นพี่ พ่อแม่ ดังนั้นคนที่บวชแต่เด็กจะมา in love แบบในซีรีส์จึงมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก เพราะการหล่อหลอมการใช้ชีวิตที่ต่างกัน วัยมัธยมของคนที่บวชแต่เด็กกับพระอาจารย์เพื่อนๆน้องๆ อยู่กับการเรียนธรรมะเรียนหนังสือ อยู่ในสังคมระแวกวัดเป็นหลัก แต่คนทั่วไปจะคุ้นกับการเข้าหาสังคมสนุกสนานกับการใช้ชีวิตมากกว่า อีกทั้งพอบวชเป็นพระ ก็มีพระวินัยที่ห้ามอยู่กับผู้หญิงสองต่อสองในที่ลับหูลับตา ห้ามพูดคุยเกินห้าคำ โดนพระวินัยกล่อมหูมาตลอด เจ็ดแปด ปี ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งบวชพระ คิดดูสิว่าโดนพระวินัยกล่อมมาขนาดเนี้ย จะมีอารมณ์ไปคุยกับผู้หญิงสองต่อสองสักกี่คนกัน ดังนั้นส่วนตัวมองว่าเป็นไปได้ยากมาก ที่จะมา in love จะมายืนคุยสองต่อสองแบบในซีรีส์ครับ และนี่ก็เป็นสามประเด็นที่หลวงพี่หยิบยกมาเล่าให้ฟัง คิดอย่างไร อยากให้รายการพุทธแบบกว้างๆทำประเด็นไหนต่อ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเด็กพุทธไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเรา เจริญพร